สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนในช่อง BasicCom Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเนื้อหานะครับ SQL 2020 นะครับในรายวิชา ภาษาสอบถามข้อมูลนะครับ วันนี้ผมจะพูดใน EP ที่ 7 นะครับ การใช้ภาษา SQL นะครับ และการใช้คำสั่ง SQL นะครับในการสอบถามข้อมูลนะครับ หรือการ ดึงฐานข้อมูลนะครับ มาแสดงแบบทั้งตารางนะครับ และการแสดงแบบทีละคอลัมน์ นะครับ ก็เนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ เราได้ เรียนรู้วิธีการ กำหนดข้อมูลต่างๆนะครับ และการสร้างตารางแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาดู วิธีการดึงข้อมูลที่เราแทรกเข้าไปในตารางออกมาโชว์บ้างนะครับ ว่าดึงยังไงนะครับ ก็จะมีการดึงแบบทั้งตารางมาโชว์เลยนะครับ แล้วก็การดึง แบบแสดงทีละคอลัมน์เป็นต้นนะครับ โอเค เมื่อเราเปิดโปรแกรมนะครับ SQLite ขึ้นมานะครับ ในฐานข้อมูลนี้นะครับ ผมจะมีตารางทั้งหมด 2 ตารางนะครับ คือตาราง employee นะครับ และก็ตาราง product นะครับ employee ก็จะมี ข้อมูลนะครับของ พนักงานนะครับ แล้วก็ตาราง product ก็จะมีข้อมูลของ สินค้านะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาเริ่มใส่โค้ดดึงข้อมูลนะครับ แบบ ทั้งตารางกันเลยนะครับ ว่า จะมีวิธีการเขียน คำสั่งยังไงนะครับ ในการดึงข้อมูล ฐานข้อมูลที่เราสร้างเนี่ยแบบทีละตารางมาโชว์นะครับ ขั้นแรกก็ไปที่ SQL นะครับ เพื่อใส่โค้ด SQL ลงไปนะครับ ก็พิมพ์คำสั่ง select ลงไปครับ SEL นะครับ ก็จะมีคำว่า select ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เสร็จแล้ว enter นะครับ พิมพ์คำสั่ง from นะครับ F R O นะครับนี่ครับ แล้วก็เลือก from เลยครับ มานี้นะครับ เสร็จแล้วก็ from คือ เราจะเลือกข้อมูลจากตารางชื่ออะไรนะครับผมจะลองเลือกตารางข้อมูล ชื่อว่า employee ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ employee ลงไปนะครับ E M P นี่ครับ มีให้เลือกก็เลือกเลยครับ employee นะครับ เสร็จแล้ว วิธีการเลือกข้อมูลมาโชว์แบบทั้งหมดนะครับ ก็คือ from จากข้อมูลตารางแล้ว select เลือกคือถามว่าเราจะเลือกข้อมูลอะไรบ้างในตารางที่ชื่อ employee นะครับ เราพิมพ์คำสั่งย่อเลยครับ คือดอกจันนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วกด execute ดูครับ นี่ครับลูกสามเหลี่ยมนะครับปึ๊บนี่ครับ มันก็จะโชว์ข้อมูลทั้งหมด เลยนะครับ นี่คือวิธีการดึงข้อมูลแบบ โชว์ข้อมูลทั้งหมดในตารางมาโชว์นะครับ ก็คือเลือก From จากตารางที่ต้องการให้โชว์นะครับ แล้วก็ select ใส่ดอกจันลงไปนะครับ ดอกจันคือเครื่องหมายย่อในการดึงข้อมูลมาโชว์ทั้งหมดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ผมจะลอง ดึงข้อมูลตาราง Product มาโชว์ทั้งหมดบ้างสิทำยังไงนะครับ ผมก็เปลี่ยนจาก employee เป็น product นะครับ prod นี่ครับ เลือก product นะครับ เสร็จแล้วกด execute นะครับ เพื่อรันนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ก็จะดึงข้อมูลทั้งหมดในตาราง product มาโชว์แล้วนะครับ ลองตรวจสอบดูซิว่าตรงไหมเห็นไหมครับเนี่ยก็มาครบนะครับ มี 3 ชิ้น SQL ก็มา 3 ชิ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการดึงข้อมูลนะครับ จากตารางมาโชว์ทั้งหมดนะครับ ก็คือให้พิมพ์ select แล้วก็ดอกจันนะครับ แล้วก็ from เลือกตารางที่ต้องการให้โชว์นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะเลือก ดึงข้อมูลมาโชว์แบบทีละคอลัมน์กันบ้างนะครับ ถ้าผมอยากให้โชว์แค่ ID ในตาราง Product ทำยังไงนะครับ ผมก็พิมพ์เปลี่ยนจาก select นะครับเป็น ID นะครับ นี่ครับเราก็เลือก field ที่ต้องการให้มันโชว์นะครับ ลองรันดูครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ ก็จะโชว์แค่ ID เท่านั้น นะครับ ต่อไปผมอยากให้มันโชว์ ทั้ง ID และ name ล่ะทำยังไงผมก็เลือกเครื่องหมายต่อนะครับ แล้วก็ไปดูก่อนว่า name ของตาราง product ชื่อว่าอะไรชื่อ name pro นะครับ แล้วก็ พิมพ์ name pro ลงไปนะครับ name นี่ครับ name pro นะครับ เท่านี้เราก็จะสามารถดึงคอลัมน์ ID กับ name pro มาโชว์แล้วนะครับ เรากด รันดูครับ ผิดที่อะไร โอเคครับ เรียบร้อย เท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถดึงข้อมูลนะครับ ที่เราต้องการให้ มันดึงมาโชว์ได้แล้วนะครับ โอเค ผมจะลองเปลี่ยนชื่อตารางดูบ้างนะครับ เป็น employee นะครับ เพราะ employee มีข้อมูล มากกว่านะครับ employee นะครับ เสร็จแล้ว ไปดูตาราง employee นะครับผมอยากให้อะไรมาโชว์ดี ผมอยากให้คอลัมน์ name มาโชว์นะครับ ผมก็ พิมพ์ name ลงไปใน select นะครับ นี่ครับ เลือก name เสร็จแล้วกด SQL ครับปึ๊บ เห็นไหมครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถดึงข้อมูลเฉพาะชื่อของตาราง employee มาโชว์ได้แล้วนะครับ ลองเลือกอีกสักหนึ่งอย่างสิ เป็น tel แล้วกันเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรไม่ค่อยมีเอาเป็น address แล้วกันนะครับ ก็ พิมพ์ A D D นะครับ เลือก address ครับ เสร็จแล้วกด execute ครับปึ๊บเห็นไหมครับ เท่านี้เราก็จะสามารถเจาะจงนะครับ ดึงข้อมูลเฉพาะคอลัมน์ที่เราอยากให้ ข้อมูลดึงมาโชว์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ EP ที่ 7 นะครับก็คือวิธีการใช้คำสั่ง SQL ในการสอบถามข้อมูลนะครับ ในการดึงข้อมูลมาแบบทั้งตารางนะครับ และการดึงข้อมูลมาแบบทีละคอลัมน์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอการสอนนะครับใน EP ที่ 7 ไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ